สวัสดีครับ ผมครูนรินทร์ อนงค์ชัยนะครับ จากโรงเรียนเทพอุดมวิทยาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็มาพบกับเพื่อนครูนะครับ แล้วก็ ในฐานะเพื่อนของผู้ปกครองด้วยนะครับ วันนี้เราจะ มาพูดถึงโปรแกรม เว็บตัวหนึ่งนะครับ ที่สอนลูกเราเขียนโค้ดง่ายๆ น่ารักน่ารักนะครับ ฝึกเขียนโค้ดคิดแบบโปรแกรมเมอร์ก็คิดนะครับ เพื่อว่าอนาคตลูกหลานเราจะจะได้เป็นโปรแกรมเมอร์ถึงไม่เป็นโปรแกรมเมอร์ก็ได้วิธีคิดที่เป็นระบบมากยิ่งขึ้น นะครับ เว็บที่ว่าก็คือเว็บ codingthailand นะครับ ซึ่งมีการเปิดตัวไปนานแล้วแหละ แต่ตัวนี้มีการปรับปรุง รู้สึกว่าจะมีลูกเล่นเยอะ พอสมควร แล้วก็สามารถเอาไปให้ลูกเล่นฝึกเขียนโค้ดได้แบบไม่น่าเบื่อนะครับ ผมลองแล้วนะครับ ก็เลยมาเล่าต่อนะครับ เว็บที่ว่านะครับก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า coding นะครับ C นะครับ C O D I N G แล้วก็ Thailand นะครับ T H A I L A N D ลองใช้ Google Search ดูนะครับ ก็จะขึ้นมาตัวแรกเลยนะครับ ก็คือวิธีคิดผ่านวิธีโค้ดนะครับ ก็เป็นมอตโต้ที่เขาใช้คำนี้กันนะครับ เราไปสำรวจด้วยกันว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจครับ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่าพอคลิกเข้าไปแล้วก็สีสันมีรูปการ์ตูนเจ้า Octopus นะครับ ปลาหมึกแล้วก็ช้างอะไรทั้งหลายแหล่ เข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จะต้องทำอะไรครับ เราจะต้องให้ลูกนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อน เริ่มใช้งานก่อน เราอย่าเพิ่งไปเล่นเกมนะครับ เพราะว่ามันอาจจะลัดขั้นตอนไปนิดนึงนะครับ เราเริ่มใช้งานนะครับ เมื่อคลิกเริ่มใช้งานนะครับ มันก็จะมีเรื่องของการเข้าสู่ระบบ มันจะมีคำว่าคลิกเริ่มใช้งานอีกรอบหนึ่ง เราก็พาลูก กดตรงนี้เลยครับ คุณลูก เราก็สมัครให้ก็ดีกว่านะครับ ก็คือเราเลือกใช้ Facebook หรือว่า Gmail ก็ได้ ผมเลือกใช้ Google ก็แล้วกันนะครับ ใช้ของ Gmail นี่แหละ Google Mail นะครับ ก็รอสักครู่เราเลือก อีเมลที่เราจะใช้นะครับ ก็เมื่อกี้ผมเลือกตัวนี้แล้ว แล้วเราก็ใส่ชื่อลงไป นะครับ อาจจะแก้ไขหรือแล้วก็แล้วแต่นะครับว่าเดือนปีเกิดมันจะ ระบุในวันที่เราสมัครนะครับ ก็คือวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมสมัคร ปี สองพันหนึ่ง นะครับแต่ผมเลือกย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงแล้วก็เลือกเพศชาย แล้วง่ายๆครับ คลิกลงทะเบียน พอคลิกลงทะเบียนเราก็รอสักครู่นะครับ ทีนี้เรา อาจเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับ เลือกตัวใดตัวหนึ่งทีนี้เราเลือกลองเลือกนักเรียนดูนะครับ อ่าพอเลือกนักเรียนปั๊บมันให้เลือกโรงเรียนนะครับ ซึ่งตรงนี้เหมาะสำหรับคุณครู นะครับ ก็ลองพิมพ์หาเลยนะครับ ชื่อโรงเรียน ผมคิดว่าน่าจะเจอทุกโรงเรียนนะครับ ผมโรงเรียนเทพอุดมวิทยานะครับ ขนาดโรงเรียนผมมีอ่ะ <laughs> โรงเรียนท่านน่าจะมีเหมือนกันนะครับ โรงเรียนดังๆก็น่าจะมี แต่ถ้าไม่มีเราก็เลือก อย่างเทพอุดมไม่เจอเนี่ยก็อาจจะเลือกเทพศิรินทร์แทนก็ได้นะ <laughs> มันไม่น่าจะมีปัญหาเนาะให้แต่เราจำได้ว่าเราเลือกอะไรนะครับนะเทพอุดมวิทยามาแล้ว ปึ๊บมาคลิกเลือกแล้วก็เลือกชั้นที่เราจะ กำลังเรียนอยู่นะครับ ก็เลือกมัธยมไป แล้วก็เลือกอระดับไปนะครับมหนึ่งเอามหนึ่งก่อนนะ อ่าแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เรา ก็มาสู่หน้านี้นะครับ ซึ่งไม่ต้องคลิกอะไรนะเมื่อกี้ ทีนี้มันก็จะมีเมนูฝั่งนี้หน้าแรกบทเรียนของฉัน อ่าบทเรียนของฉันมีอะไรบ้าง ถ้าเราเลือกเข้าที่จะไปเรียนเนาะ นะครับ แล้วก็ค้นหาบทเรียนตรงนี้นะครับ ก็จะเลือกคอร์สหนึ่งคอร์สสองอะไรก็ว่าไป มีมินิเกมนะครับ ซึ่งมันจะเปิดไปอีกหน้าหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันนะครับ แล้วก็บทเรียน code dot org หรือ code dot org นั่นแหละ code dot org นั่นแหละนะบางคนเรียกอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเรียกเป็นให้มันเรียกเป็นชื่อโดเมนต่อท้ายมันก็จะเข้าใจกว่านะครับ ก็คือ code dot org นะครับ แต่ฝรั่งบางคนก็ก็ .org เลยนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ ผมมาที่หน้าแรกดีกว่านะครับ จะเริ่มจากการที่เข้าไปเรียน ทีนี้ระดับมัธยมมันมีหรือยัง ปรากฏว่ายังไม่มีครับ <laughs> มันยังไม่มีครับ มีปหนึ่ง ปหนึ่ง ปสอง ปสอง ปสาม ปสาม ปสี่ ปสี่ ปห้า ปห้ามี มี มีอันเดียว ปหก แล้วก็ปหก นะครับ เนื้อเรื่องมีอะไรบ้าง เนื้อเรื่องการแก้ปัญหา การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา นะครับ การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน นะครับ เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ การแก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นอย่างเป็นขั้นตอนของปสองนะครับ วิธีคิดเชิงคำนวณนะครับ ขั้นตอนการแก้ปัญหา นะครับ แล้วก็การใช้ตรรกะนะครับแล้วก็การสร้างอัลกอริทึมนะครับ การใช้เหตุผลและการทำนายผลลัพธ์ปห้านะครับ ก็น่าสนุกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปหกก็เรื่องการใช้การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ก็คือการออกแบบและแก้ไขปัญหา น่าสนใจมาก จะเรียนทั้งหมดก็อาจจะเสียเวลาคลิป <laughs> ในการดู YouTube เนาะ ผมจะเลือกไปที่การแก้ปัญหาดู นี่ของปหนึ่งนะ เขาก็จะมีตัวชี้วัด นี่ มีตัวชี้วัดมีอะไรมาให้พร้อมเราเลยนะครับ ว่าอันนี้เหมาะสำหรับคุณครูนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ปกครองก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เรียนให้ครบทุกอันนะลูกเราจะได้มีทักษะนะครับ ผมเริ่มจากตัวปหนึ่งเลยนะปหนึ่งมันง่ายนะครับ ก็คือท่านอาจจะ เอ้า อะไรเนี่ย <laughs> แค่นี้เองเหรอ ก็มันเริ่มเริ่มจากฝึกทักษะเบื้องต้นนะครับ เรามาสำรวจด้วยกันไปก่อน อ่า นี่ ตรงนี้ผมคิดว่าผู้ปกครองต้องอ่านนะ ครูก็ต้องช่วยอ่านแหละป หนึ่งเนาะเออเราคลิกต่อไปอะไรเงี้ยนะครับ อ่าง่ายๆครับ ตัวอย่าง ปัญหาเออถ้ารูปนี้เออเห็นอะไรไหมนักเรียนอะไรเห็นไหมอะไรไหมลูกอ่า แล้วเราก็อ่านตรงนี้อ่าตัวนี้แล้วก็บอกว่า เออเราดูแล้วว่าเนี้ยอย่างนี้ก็เรียกว่าปัญหาได้แล้วคลิกต่อไป นะครับมาเล่นกันเถอะนะครับแล้วก็บอกว่าเออ น้องจาวาลืมกระเป๋ามาโรงเรียนนี่นะครับ อ่า จริงๆมันเฉลยแล้วแหละนะครับ <laughs> ก็คือ เออเพราะสาเหตุอะไรอ๋อเขาบอกว่าสาเหตุของปัญหาคืออะไรอ่า ผมเราคลิกให้ถูกเนาะ คลิก <laughs> ให้ถูกก็คือรีบออกจากบ้านหรือเปล่าเพราะว่าเออมันเชื่อมโยงให้ลูกมองเห็นเนาะอ่าแล้วก็ส่งคำตอบ อ่ามัน มันมีทำใหม่ด้วยนะครับมีทำใหม่ด้วยนะแล้วก็ ลองดูนี่ไปร้านค้าแล้วเหตุการณ์ก็คือมีอะไรอ่าเราอาจจะสอนลูกให้ดูภาพเก็บรายละเอียดก่อนนะครับเก็บรายละเอียดว่าเออในมือเขามีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอปัญหาสาเหตุของปัญหาคืออะไรนะ สาเหตุของปัญหาที่เขาเศร้าอยู่ตรงเนี้ย เออไม่มีเงินเหรอเออร้านค้าอยู่ไกลเหรออะไรเงี้ยนะครับจริงๆก็คือฝนตกหนักนะใช่หรือเปล่า อ่าใช่แล้วนะครับไปต่อ นี่แล้วก็กิจกรรมที่สองนะครับ ก็ กิจกรรมเขาจะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับเออทำไมสวมชุดไม่เหมือนเพื่อนเออเราก็ช่วยกันอ่านอ่ะเด็กก็สามารถ แค่นี้ครับป หนึ่งคือแค่นี้ท่านจะอย่าอย่าคาดหมายเกินไปแต่ถ้าลูกเรามีแววมาก สูงกว่านี้นะครับก็เราก็สามารถที่จะส่งเสริมต่อได้นะครับแต่ว่าโดยหลักๆสามารถหาสาเหตุของปัญหาได้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว เออทำท่าเขียนอย่างเงี้ยแล้วก็มีบลิงบลิงตรงนี้เส้นประตรงนี้มันคืออะไรเอ่ยน่าจะลืมสมุดไว้ที่โรงเรียนนะ อ่าส่งคำตอบอ่าโอเคผ่านนี่ครับ แล้วก็กดเรียนต่อไปเรื่อยๆนะเรียนต่อการเปรียบเทียบมันมี บทเรียนที่เยอะพอสมควรดังนั้นเราสามารถที่จะพาลูกเล่น เรียนนะครับแล้วมีการ์ตูนที่ดึงดูดใจ ผมว่าน่าจะน่าจะโอเคนะครับเดี๋ยวผมกลับไปสู่ที่แดชบอร์ดนะครับ ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่าในตัวข้างในเนี่ย มันมีหลากหลายพอสมควร ทีนี้เราไปดู ถ้าเด็กๆเขาเรียนได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็อยากให้พาไปดูที่ มินิเกมนะครับเนาะเพราะว่า ในแต่ละบทมันก็จะมีโครงสร้างที่เหมือนเหมือนกันแต่ว่า รายละเอียดความยากง่ายมันก็ค่อยๆยากขึ้นอะไรนะครับก็ค่อยๆฝึกลูกหลานเราไปค่อยๆฝึกลูกเด็กๆเราไปนะครับทีนี้มาดูมินิเกมนะครับเผื่อบางทีท่านหลายท่านอยากจะได้เล่นแต่ว่า เล่นเสร็จแล้วมันมีประกาศนียบัตรหรือเกียรติบัตรนะครับให้เราด้วยให้ลูกหลานเราด้วยนะครับซึ่งคุณครูอาจจะกำหนดภารกิจให้ก็ได้นะครับเกมมันชื่อว่า Game Based Mission Basic Cipher หนึ่งนะครับ แสดงว่าใส่วันมาเนี่ยเลขหนึ่งมาแสดงว่าจะมีเกมเพิ่มเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับ อันนี้ออกเสียงว่า cipher นะครับ cipher แปลว่าสัญลักษณ์ตัวเลขอักขระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรามาดูว่าเล่นเล่นยังไงเดี๋ยวดูตามผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกับลูกอาจจะหน้าแตกกับลูกได้ เอ๊ะเล่นยังไงนะอะไรเนี้ยดูเซิร์ฟเซิร์ฟไปด้วยกันนะครับ ก็คือเรากดเริ่มเลยนะครับ มีคนเล่นเยอะแล้วนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นข้อความธรรมดานะครับ เราก็อ่านให้ลูกฟังนะว่าเราต้องกอบกู้โลกนะครับแน่นอน อะไรเงี้ยต่อไปนะครับ แล้วก็ให้ใส่ชื่ออ่าตรงนี้เราก็ใส่ชื่อลูกหลานไป อ่าเราจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ กิ้งก้องอะไรก็ว่าไปนะครับกิ๊กก๊อกอะไรก็ว่าไปแล้วก็เลือกนะครับ อย่างเช่นเราผมเลือกแมวอ่าอย่างนี้ก็ได้ อ่าแล้วก็ต่อไป อ่านี่จะให้ลูกเขาเลือกด้วยก็ได้นะครับ ผม ปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะครับอ่าทีนี้เราไปต่อ อ่าหุ่นยนต์เรานี้เข้าการเข้ารหัสหรือเรียกว่า cipher นั่นแหละนะครับ ต่อเลย ตรงตรงนี้อย่าอย่ากดเร็วเหมือนผมนะครับ ก็ต้องอ่านให้ลูกให้หลานให้นักเรียนฟังนะครับ อ่าพร้อมแล้วไปเลยนะครับ อ่าหุ่นยนต์ที่ยึดเมืองเขาจะเข้ารหัสเรานะครับอ่าเราก็ไปดู นี่ตัวแรกคือมันจะมีสามตัวนะครับ ตัวแรกเป็น figure cipher นั่นแหละนะครับ ออกเสียง cipher แบบสำเนียงคนสุรินทร์นะครับ แล้วก็ มันก็จะมีรหัสถ้าเป็นผลไม้ก็ A อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าคิดว่าผู้ปกครองคงรู้แหละแหละ B ก็ bell C cat D dog อะไร elephant อะไรก็กดไป นี่อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ เช่นเห็นตรงนี้นี่เขาก็บอกว่านี่กระพริบอยู่ลูกหลานไม่ต้องตกใจนะครับ ก็พิมพ์ตัว Z เลย ทีนี้ลูกลูกหลานเราอาจจะเอ่อ ยังไม่ถนัดเรื่องคีย์บอร์ดอะไรก็ต้องช่วยนะครับอ่าตัวตัว O ปลาหมึก octopus นะครับตัว O ตัว O อีกแล้ว เนื่องจากมันมีสามตัวเงี้ย กดถัดไปถูกต้องฮะเก่งมากนะครับ ทีนี้ทำเองเขาบอกว่าทำเองเออตัวนี้เด็กๆก็จะเริ่มจัด มองหาแล้วว่าอ่าตัวไหนก็ตัว G เนาะ G แล้วตัวอะไรครับ Y M อ่าเมื่อกี้ซู รู้สึกว่ามันจะเป็นสถานที่นะครับ ตัวนี้จะเป็น gym นะครับ อ่า นี่เลยครับ ทีนี้เริ่มเลยนะครับ ลูกหลานเราก็อาจจะตกใจ <laughs> บอกเขาว่าทำได้ห้าครั้งนะ อ่ามาเลยต่อสู้กับหุ่นยนต์ละ ทีนี้นี่ลูกหลานก็พิมพ์ไปไปอย่างรวดเร็วเนาะ P A อ่า อันนี้เดาได้เลยนะครับ Rabbit Park แล้วก็ Key นะ อันนี้จริงๆ อย่าเลียนแบบผมนะ ค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไป ค่อยๆให้ลูกหลานหาว่าอ๋อตัว K มันน่าจะ กุญแจก็คือตัว K เนี่ยนะครับอ่าส่งคำตอบดู อ่าถูกแล้ว Park สวนสาธารณะ ซึ่งเราจะสังเกตว่ามันเป็นเรื่องของสถานที่คำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ B B แล้วก็อะไรอีกครับ B E elephant แล้วก็ A อ่ แล้วก็ cat แน่นอนเลย อ่า น่าจะเป็น beach นะครับ ชายหาด อุ้ยถูกครับ เกือบผิด <laughs> ต่อไปนะครับ อ่า อันนี้อย่างรวดเร็วเนาะ M อ่า A อ่า โอ้ย market ชัวร์เลยครับ ตัว K elephant แล้วก็ตัว T tree ตรงนี้เนาะ market อ่า อันนี้เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ดูดูด้วยกันไปก่อนนะครับ อ่า เด็กก็จะได้ beige ออกมา cipher beige นะครับ ก็คือดาวด้วย นี่ แล้วก็แบบที่สองก็คือ หุ่นยนต์จะยึดเมืองด้วยรหัสมอร์สนะ Morse code นะครับ นี่อันนี้ค่อนข้างที่จะยากขึ้นนะครับ เด็กๆอาจจะงงว่ารหัสมอร์สคืออะไรเป็นหน้าที่ของคุณครูและผู้ปกครองและต้องอธิบายว่ารหัสมอร์สเป็นอะไรเอ่อ A ก็จุดแล้วก็ลากยาวนะ B ก็ลากยาวแล้วก็จุดจุดจุดอะไรเงี้ยรหัสสมัยโบราณนะครับ ส่งด้วยรหัสมอร์สอ่าเราดูต่อไปเลยนะครับ ทีนี้แบบนี้คืออะไรอ่ะก็พิมพ์แล้วคือ B อ่าแล้วแบบนี้ล่ะ A อ่าแบบนี้ล่ะจุดขีดยาวจุดอ่า R อ่าก็คือ bar เอ้ยได้แล้วนะครับ ลองทำเองขีดขีดสองอัน ขีดขีดสองอันนี้น่าจะเป็นตัว M นะ ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไล่ให้ลูกดูนะครับ จุดแล้วขีดตัว A อ่าจุดแล้วขีดอ่าจุดแล้วขีดตรงไหนครับ จุดแล้วขีดแล้วจุดจุดตัว L นะครับอ่าแล้วก็ซ้ำสองครั้งก็คือ mall อ่าห้างสรรพสินค้าเงี้แล้วทำเองเลยอืมอ่าจุดสี่ตัวนี้เลย จุดสี่จุดตัว H อ่าแล้วก็ขีดสามขีดตัว O อ่า โฮอะไรสักอย่าง โฮอะไรสักอย่างขีดสองสองขีดอ๋อ M M ไม่ใช่โฮแล้ว home แน่นอนเลย แล้วก็จุดตัวเดียวอ่า E home แล้วก็คลิกส่งอ่าแล้วก็ home บ้าน โอเค ต่อไปเออสามจุดสามจุดสามจุดอยู่ไหนเอ่ยสามจุดนี่ S อ่าคลิกก่อนนะครับ S เสร็จแล้วอะไรครับ ขีดเออก็จะยากเหมือนกันนะ <laughs> ขีดแล้วก็เออตัว C โอ้อย่างนี้สคูลแน่เลย H กดไปก่อนนะครับ ไม่ได้ดูนะ คุณพ่อต้องใจเย็นนะครับ คุณลูกคุณแม่ต้องใจเย็นนะครับเอ่อเช็คดูอีกรอบ โอเคนะครับ จุดสี่จุดนี้ตัว H ต่อไปขีดสามอันตัว O แล้วก็ซ้ำสองครั้ง ตัวนี้ตัว L ชัวร์เนาะเรารู้แล้วนะครับ ก็ทำต่อไปอ่าเก่งมากต่อไปเลยอ่ามาอีกอันนึง ตัวนี้ขีดจุดขีดจุดอ่า C อ่า แล้วก็จุดสี่จุดตัวนี้ตัว H นะครับ นี่คลิกก่อน H แล้วก็จุดจุดขีดยาวนะจุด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 คุณครูก็ยังหาไม่เจอนี่ตัว U แล้วก็จุดขีดจุด จุดขีดจุดอยู่ไหนเอ่ยจุดขีดจุดตัว R อ่านี่น่าจะเป็น church อ่าตัวนี้น่าจะเป็นตัว C <laughs> โอเค แล้วก็น่าจะเป็นตัว H นะครับ ถูกต้องนะครับ ไปโบสถ์กันเถอะนะครับอ่าอ๋อได้เบสสามดาว ทีนี้ตัวสุดท้ายนะครับเป็น pig pen นะครับนะครับ pig pen คืออะไร น่าสนใจมากครับ ผมเองก็เพิ่งรู้นะนะครับ pig pen คือรหัสแทนตัวอักษรแบบนี้ครับอ่าน่าสนใจคุณครูทุกท่านดูนะครับ มันจะมี A B C D จนถึง Z ตรงนี้ลักษณะของรหัสที่มันเขาเขากำหนดรหัสมามันจะเป็นยังไงไปดูครับ นี่ถ้าขีดแบบนี้คือตัว B ครับเราก็ใส่ B ลงไปแล้วถ้าขีดเครื่องหมายแบบนี้ก็คือตัว U แล้วก็ขีดลงแบบนี้นะโดยที่ไม่มีจุดตรงนี้เนาะถ้ามีจุดเป็น W นะตัวนี้จะเป็น S bus ทีนี้ลองทำเองอ่าขีดแบบนี้แล้วมีจุดตรงนี้มันคือตัว P ครับ ตรงนี้อ่าแล้วก็ขีดแบบนี้มาที่ตัวนี้มันคือตัว O ใช่ไหมอ่าตัว O นะแล้วตัว V อย่างนี้อ่า S ถูกไหมเอ่ยแล้วแบบเครื่องหมายมากกว่าอย่างนี้ตัว T post ถูกไหมเนี่ยโอเคโอ้ถูกครับถูกเริ่มเลยอันนี้คือตัวสุดท้ายแล้วครับนะครับแล้วก็เราก็เริ่มเลยนะครับตัว V อย่างนี้น่าจะขีดแบบนี้น่าจะเป็นตัว S เนาะเราก็ให้ลูกๆไล่ดูนะครับขีดแบบนี้แต่ไม่มีจุดนะถ้ามีจุดตัว Q ถ้าไม่มีอย่างนี้ตัว H อ่าแล้วก็แบบนี้แล้วมีจุดด้วยก็คือตัว O อ่าแล้วแบบนี้ก็คือตัว P shop มาร้านค้าส่งดูถูกต้องนะครับแล้วอีกตัวมาเลยขีดแบบนี้ตัว H เอาไหมตัว H ไหม <laughs> ตัว H แล้วแบบนี้ตัว O แล้วแบบนี้ตัว T อ่า hotel ไหมเนี่ยอ่าตัว E เห็นไหมสี่สี่เหลี่ยมตรงกลางแล้วไม่มีจุดเลยนี่ก็คือตัว E แล้วตัว L ชัวร์เลยเนี่ยตัว L โอเคตัว L ครับตรงนี้นี่ตัว L hotel นี่ลูกหลานก็ค่อยค่อยๆเรียนรู้รหัสไปนะครับอ่ะมาอีกปึ๊บ M แล้วก็แบบนี้ U อีกนิดเดียวนะครับอ่าแล้วก็ V S อ่าใช่ไหมนะครับ E อ๋อ museum แน่นอนเลยนะครับแล้วอย่างนี้ตัว U ตัว M ชัวร์นี่ตัว M ตัวนี้นะครับ ตัว M ส่งดูผิดไหมเนี่ยอ่าถูก นี่พิพิธภัณฑ์เราปกป้องได้แล้วนะ นี่ได้สามต่อไป โอเคเหมือนภารกิจเราไม่จบเพียงเท่านี้หุ่นยนต์โกรธแล้วโอ้อันนี้น่าจะรวมๆกันนะครับ โอ้มันเข้ารหัสได้ทุกอันเลยนะครับเตรียมตัวให้พร้อมไปเลย ไอ้นี้เรียกว่าอะไรนะครับต้องต้องถามเด็กๆย้อนๆบางทีเราสอนไปเราอาจจะลืมให้เด็กจดจำที่มาถึงตรงนี้บางทีลูกสาวร้องไห้เลยนะตอบไม่ได้มันคืออะไรอ๋อมันเป็นรูปรูปอ่าถ้าลูกคนไหนเก่งภาษาอังกฤษนะก็คือ picture code เนาะตัวนี้ picture code นะครับอ่า ตัวนี้ต่อมาเลย A Apple ก่อนเลยนะ ตัว I ก็ ice cream นะ อ่า เนาะ <laughs> ตัว R โอ้อย่างงี้ airport ชัวร์นะครับ P P นะครับ port อ่าแล้วก็ octopus เจ้าปลาหมึกก็ตัว O นี่แล้วก็ rabbit ตัว R ตัว T tree นะครับต้นไม้แล้วก็คลิกส่งดูถูก นี่ปกป้องสนามบินได้แล้วนี่เป็นรหัสอะไรเอ่ยไม่ใช่รหัสมอสนะครับตัวนี้จะเป็น pig pen ปากกาหมู <laughs> แปลตามตัว pig pen code แต่จริงๆคือรหัสที่ที่เราเห็นแบบนี้เราเรียกว่า pig pen นี่เอาล่ะ เมื่อแบบนี้คืออะไรชึบมา T ก่อน ทึบมาแล้วก็แบบนี้ H นะครับ แล้วตรงกลางตรงกลางอย่างนี้ตัว E อ่าตัว A ตัวตัวนี้ตัว A นะนะตัว A อ่าตัว A theater แน่นอนเลยนะครับแล้วก็ตัว T ตรงนี้ตัว T อ่าเราต้องเอาให้ลูกค่อยๆเช็คไปทีละตัวนะครับเอาตัวนี้ ตัว R เห็นไหมครับตรงนี้ตัว R นะ theater เนี่ยมันมันไม่ใช่ E R นะมันเป็น R E ตัวนี้เลยเป็นตัว E นะครับเพราะว่าขีดสี่เหลี่ยมตรงกลางตัวนี้แล้วก็ส่งคำตอบดู โอ้ถูกนะครับนี่แล้วก็ต่อไป โอ้ตัวนี้เป็นรหัสมอสนี่น่า <laughs> โอ้ค่อนข้างที่จะยากเยอะเนาะต้องให้กำลังใจลูกหลานสู้ต่อนะครับจุดสี่จุด ก็คือตัว H นี่แล้วก็ขีดสามขีดตัว O จุด จุดสามอัน dot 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 อ่าตัว S ไอ้ น่าจะรู้แล้วนะครับแล้วก็จุด แล้วก็ขีดตรงกลาง อ่าโอ้มาแล้วมาแล้วเดาได้แล้ว <laughs> จุดสองจุดสั้นๆ dot dot นะ dot dot ช่วยหาหน่อยจริงๆก็คือตัว I นะ <laughs> นี่แล้วก็ ขีดสั้นนิดเดียวเลยนะครับคือตัว T hospital แน่นอนเลยแล้วก็ ขีดอ่า dot แล้วขีด dot แล้วขีดเนี่ยนะครับ A ตัวนี้ตัว L ชัวร์นะครับนี่ตัว L ในตัว L ตัว L dot ขีด dot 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 ขีด dot dot อ่า ส่งหมดยังเอ่ย นี่ นี่เก่งมากสายลับคิงคองนะครับคุณได้ช่วยโลกไว้แล้วนะแล้วก็ มอบเหรียญเพื่อรับรองความกล้าหาญเนี่ยลูกหลานจะได้โอเคตรงนี้เลยนะครับก็คือมีเหรียญทั้งหมด เก้าเหรียญเลยนะครับแล้วก็คลิกรับใบประกาศแล้วก็เขียนชื่อให้เขาเลย เด็ก ชาย อะไรเงี้ยเดี๋ยวดูมันออกมาเป็นภาษาไทยไหมครับลอง เด็กชายชโยแล้วก็รับประกาศนะแล้วก็ให้ตรวจอีกครั้งหนึ่งนะว่าถูกต้องไหมกลับไปแก้ไขได้นะแต่ถ้ายืนยันว่าถูกต้องกดถูกต้อง นี่ อ่ามีโพสต์ผ่านแชร์ผ่าน Facebook ไปเลยหรือว่าจะดาวน์โหลดนะครับเราดาวน์โหลดมา นี่ได้ใบประกาศมาแล้วแล้วก็ภาษาไทยโอเครับรองมีวันที่มีลายเซ็นของท่านทรงกลดแสงวรทิพย์ นะครับเราโอเคแล้วก็มี มีเลขที่ด้วยนะครับมีที่รับรองด้วยนะครับเนี่ยตรงนี้ <laughs> ไม่ธรรมดาแล้วเราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ใช้งานนะครับคลิกขวาดาวน์โหลดเนาะ บันทึกรูปเป็น นี่แปะปิ้นไว้ที่ ฝาบ้านไว้เลยนะครับให้ลูกได้ ดีใจนะครับแล้วเราก็กลับไปพาเรียนตรงนั้นตรงนี้เพราะว่าจริงๆ ถ้าลูกเรียนไม่ได้อาจจะฝึกวิธีคิดไม่ได้เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมีเกมมาใหม่ๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของบทเรียน code dot org ก็สามารถที่จะไป เขาเรียกอะไรไปฝึกเพิ่มเติมได้ซึ่ง เราเคยเรียนแล้วแหละนะครับกดดูตรงสื่อการสอน มีสื่อการสอนมีแบบหัดเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มี ห้องสมุดดิจิทัลนะครับมีห้องสมุดเรื่องของรหัสมอสพิกเพนอะไรเงี้ยที่เรา คุยกันเมื่อกี้นะครับก็คือ พิกเพนคืออะไรอะไรเงี้ยนะครับ ลองลองเปลี่ยนข้อความดูเช่นพิมพ์ว่า bell ระฆังมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ ให้เด็กฝึกลองดูนะครับอันนี้คือเกมที่ทุกท่านสามารถพาลูกหลานมาฝึกเรียนเขียนโค้ดฝึกวิธีคิดแบบโปรแกรมเมอร์นะครับ ซึ่งเป็นเว็บของคนไทยแล้วก็น่าภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ ของมัธยมนี่ยังไม่มีแต่ว่าประถมนี่มีแล้วขอให้คุณครูหรือว่าผู้ปกครองหรือว่า นักเรียนลองเข้าไปเรียนดูนะครับน่าสนุกมากทีเดียวเอาใบประกาศไปโชว์ให้คุณครูแล้วก็ มันก็จะเก็บบันทึก คิดว่ามามัน มันน่าจะบันทึกข้อมูลเราไว้อยู่นะครับ ก็น่าจะกลับเอาไปเขาเรียกอะไร นี่นะครับ บทเรียนของฉันตรงนี้นะ บทเรียนที่เรียนจบแล้ว นี่ไง ก็ให้คุณครูได้ดูความก้าวหน้าของเราได้นะครับ ก็เข้ามาใหม่มันก็จะอาจจะต่อ ที่ที่เราเรียนจบแล้วก็ต่อไปที่ใหม่เลยก็ได้ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม สวัสดีครับ